เปิดรายชื่อเจ็ดแข้ง liverpool ยุคคล็อปที่ลาทีมในยุคอาร์เนอร์สล็อต โค้ชอาร์เนอร์ดูเหมือนจะเข้มงวดในการดันแข้งดาวรุ่งขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ แต่กระนั้นเขาก็มีความเชื่อมั่นในตัวดาวรุ่งบางคนอย่างเช่นริโอเอ็นกูโมฮาและอามาร่านาโลและให้โอกาสประเดิมสนามไปเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามสาวกเดอะคอปต้องทำใจพอสมควร เพราะนับตั้งแต่ที่นายใหญ่ชาวดัตช์เข้ามารับตำแหน่งมีผู้เล่นในศูนย์ฝึกเยาวชนถูกปล่อยตัวออกไปทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ส่วนมีใครบ้างไปพิจารณากันได้เลย หนึ่ง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้โอกาสเดบิวต์กับสโมสรอันเป็นที่รักเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก ซึ่งตอนนั้นคล็อปรับหน้าที่นายใหญ่ทัพหงส์แดง จากวันนั้นจนถึงวันนี้แบ็คขวาเลือดผู้ดีลงทำหน้าที่ให้กับ liverpool สามร้อยห้าสิบสี่ เกม พร้อมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีก ซึ่งล่าสุดก็เพิ่งได้แชมป์ลีกกับโค้ชอาร์เนอร์ที่เข้ามากุมบังเหียนซีซั่นแรก สำหรับฟูลแบ็กเด็กปั้นรายนี้กำลังจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์แบบฟรีเอเจนต์หลังหมดสัญญากับต้นสังกัด แต่เรอัลมาดริดรอไม่ไหวตัดสินใจควักเงิน สิบ ล้านยูโร ราว สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เพื่อให้เดอะเรดปล่อยนักเตะมาร่วมทีมจะได้ร่วมทัพลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก สอง จาเรล ควันซา หนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่ได้เปิดตัวกับ liverpool ในยุคคล็อปเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม หลังนักเตะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในตอนที่ถูกส่งไปเล่นยืมตัวกับบริสตอลโรเวอร์ ควันซาลงเล่นในยุคคล็อป สามสิบสอง เกมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่กระนั้นโอกาสของเขาภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่แทบไม่ง่ายเลย แม้ว่าโชแอลมาติดแข้งจอมเก๋าที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานจะอำลาทีมไปแล้วก็ตาม เหตุผลเพราะโค้ชอาร์เนอร์เลือกใช้งานคู่กองหลังที่ไว้วางใจได้ นั่นคือเฟอร์จิลฟานไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้ โดยให้โอกาสกองหลังดาวรุ่งลงสนามเพียงครั้งคราวเท่านั้น และสุดท้ายนักเตะต้องอำลาทีมเพื่อไปหาโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน การส่งนักเตะไปเล่นในบุนเดสลีกาก็เพื่อโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เนื่องจาก liverpool มีออปชั่นซื้อตัวกลับในราคา หกสิบ ล้านยูโร ราว สองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท บวก add-on โดยจะมีผลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป สาม ควีวินเคเลเฮอร์ หลังจากใช้เวลา สี่ ปีอยู่กับทีมชุดใหญ่ liverpool แบบไม่สม่ำเสมอ โดยเคเลเฮอร์เริ่มได้รับโอกาสลงเฝ้าเสามากขึ้นจากการที่ทีมต้อง rotation นักเตะในช่วงสองฤดูกาลสุดท้ายภายใต้การคุมทัพของคล็อป นายทวารทีมชาติไอร์แลนด์ได้รับโอกาสลงสนามในฟุตบอลถ้วยเป็นส่วนใหญ่และได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาประตูมือสองที่ผลงานโดดเด่นที่สุดในลีกแถมมีลูกเซฟสำคัญหลายครั้งหลายหน อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของเคเลเฮอร์กับการทำงานปีแรกกับโค้ชอาร์เนอร์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนื่องจากทีมยังคงไว้วางใจอลิซงเบเกอร์ในตำแหน่งมือหนึ่งต่อไป ซึ่งโกลชาวบราซิเลียนแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมมาตลอด โดยเฉพาะการนำทีมคว้าแชมป์ลีกในซีซั่นที่ผ่านมา เคเลเฮอร์เก่งเกินกว่าจะนั่งสำรองต่อไป นั่นทำให้เจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดเรียบร้อยแล้ว โดยโค้ชอาร์เนอร์ไม่ขวางการย้ายทีมครั้งนี้เพราะเขาได้จอร์จี้มามาดาชวิลี่